นมัสเตค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูแตงอีกเช่นเคยนะคะ ในโยคะสมดุลชีวิต Balanced Life ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับคลิปแรก ของภาคเรียนที่สอง ที่เด็กๆได้เรียนไปแล้วในก่อนหน้านี้นะคะ เด็กๆได้นำท่าเหล่านั้นกลับไปฝึกฝนและทบทวน ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วหรือยังเอ่ยสำหรับคลิปนี้ครูแตงก็มีท่าโยคะมาฝากเด็กๆอีกเช่นเคยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะทำการฝึกโยคะในแต่ละครั้งนั้น เด็กๆจำกันได้ไหมเอ่ยว่าครูแตงจะให้เด็กๆเริ่มฝึกจากสิ่งใดก่อน ใช่แล้วค่ะ เราจะเริ่มฝึกจากสมาธิกันก่อนนะคะ หลังจากที่เราทำการฝึกสมาธิไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วลำดับถัดไปเราจะทำการบริหารสมอง แล้วก็บริหารลมหายใจกันต่อในท่าที่สามนะคะ ก่อนอื่นเลย เดี๋ยวเราทำการเริ่มฝึกสมาธิกันก่อนนะคะ นั่งในท่าอาสนะโยคะ เหมือนที่เราเคยปฏิบัติมาในทุกๆคลิปนะคะ จากนั้นจีบมือหลวมค่ะ หงายฝ่ามือขึ้น ผ่อนคลายบ่าไหล่ จากนั้น วางมือลงไปที่เข่าสองข้าง ค่อยๆหลับตาลงช้าๆค่ะ กำหนดลมหายใจเข้าออกต่อเนื่องนะคะ หายใจเข้าท้องพอง อกยกขึ้น หายใจออกท้องแฟบอกยุบลง หายใจเข้าท้องพอง อกยกขึ้น หายใจออกท้องแฟบอกยุบลง หายใจเข้าท้องพอง อกยกขึ้น หายใจออกท้องแฟบอกยุบลง เราสามารถเพิ่มระยะเวลาในการฝึกลมหายใจฝึกสมาธิได้นะคะ หลังจากที่เราทำการฝึกสมาธิไปเรียบร้อยแล้วลำดับถัดไปเดี๋ยวครูแตนจะพาเด็กๆไปฝึกบริหารสมองในท่าแตะสลับกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวครูแตนจะพาเด็กๆทำไปช้าๆนะคะ มือสองข้างแตะที่ไหล่สองข้างในลักษณะนี้นะคะ จากนั้น มือขวา จะแตะที่ศีรษะ มือด้านซ้ายจะแตะที่เอวค่ะ ต่อไปจะยกสองมือขึ้นพร้อมกันช้าๆแบบนี้นะคะ กลับเหมือนเดิมค่ะ มือซ้ายแตะที่เอว มือขวาแตะที่ศีรษะ จากนั้นมือสองข้างแตะที่ไหล่ค่ะ เปลี่ยนมือซ้ายแตะที่ศีรษะ มือขวาแตะที่เอว จากนั้นยกมือขึ้นค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเด็กๆทำไปพร้อมกับครูแตง ห้าครั้งนะคะ ช้าๆค่ะ หนึ่ง นี่คือหนึ่งยกนะคะ หนึ่ง สอง สาม สอง หนึ่ง สอง สาม สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ยกสุดท้ายนะคะ หนึ่ง สอง สาม ห้า ท่านี้เรียกว่าท่าบริหารสมอง ท่าแตะสลับนะคะ คลิปแรกที่ครูแตงนำบริหารสมองมาฝากเด็กๆ ก็คือท่านับเพิ่มนับลดนะคะ เด็กๆสามารถย้อนกลับไปฝึกท่าเหล่านี้ได้นะคะ เพราะว่าท่าที่ใช้ในการบริหารสมองนั้น มีส่วนสำคัญมากเลยนะคะ เพราะว่าจะทำให้สมองของเราทั้งสมองซีกซ้าย และสมองซีกขวานั้นทำงานได้สมดุลกันค่ะ หลังจากที่เราทำการฝึกสมาธิบริหารสมองไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ลำดับถัดไปเดี๋ยวครูแตนจะพาเด็กๆไปฝึกลมหายใจในท่า Cat Cow แล้วก็ต่อที่ท่า Downward Dog กันเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มที่ท่า Cat กันเลยค่ะ ท่า Cat นะคะ หลังตรงค่ะ พร้อมแล้ว หายใจเข้า แอนหลัง อกยกขึ้น หายใจออก ม้วนก้นลง โก่งหลัง คางชิดอก หายใจเข้า แอนหลัง อกยกขึ้น หายใจออก ม้วนก้นลง โก่งหลัง คางชิด หายใจเข้าแอนหลังอกยกขึ้น หายใจออกม้วนก้นลงโก่งหลังคางชิดอก อีกสองรอบนะคะหายใจเข้าแอนหลังอกยกขึ้น หายใจออกม้วนก้นลงโก่งหลังคางชิดอก รอบสุดท้ายค่ะหายใจเข้าแอนหลังอกยกขึ้น หายใจออกม้วนก้นลงโก่งหลังคางชิดอก คลายท่าค่ะ ต่อไปที่ท่า Downward Dog นะคะตั้งส้นเท้าขึ้นค่ะ จากนั้นค่อยๆยกลำตัวขึ้น ดันลำตัวกลับหลังส้นเท้าวางเสื่อสายตามองลอดวางขาห้าลมหายใจค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ และ ห้าค่ะ จากนั้น คลายท่านะคะ งอเข่าลงช้าๆค่ะ ยกศีรษะขึ้น เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ท่าเพิ่มความแข็งแรงนะคะท่านี้ต้องอาศัยความแข็งแรงของกล้ามเนื้อท้องของเรานะคะกล้ามเนื้อแขนไหล่นะคะเด็กๆโดยท่าแพลงค่ะ ท่าแพลง นะคะตั้งส้นเท้าขึ้นเหมือนเดิมนะคะในลักษณะแบบนี้เหมือนเดิมค่ะ จากนั้น ค่อยๆยกลำตัวขึ้น คล้ายๆกับท่า downward dog นะคะ แต่ว่าลำตัวของเรานั้น จะอยู่ในลักษณะตรงแบบนี้ค่ะ เก็บก้นนะคะก้นไม่โด่งหรือไม่แอนนะคะ ลำตัวตั้งตรงเกร็งหน้าท้องเอาไว้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเราค้างท่านี้แล้วไม่ได้อยู่ในระยะ ของร่างกายที่สบายนะคะเด็กๆสามารถ ค่อยๆขยับขานะคะเท้าถอยหลังได้นะคะ จากนั้น ค้างไว้ท่านี้ค่ะเกร็งท้องนะคะ เกร็งต้นขา สายตามองตรงห้าลมหายใจค่ะ หนึ่ง สอง สามแขนตึงนะคะ สี่ ห้า ท่าแพลงนี้ จะเพิ่มความแข็งแรงของร่างกายนะคะ คลายท่างอเข่าลงช้าๆค่ะ จากนั้นยกศีรษะขึ้น หลังจากที่เราใช้ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อไปเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราจะมายืดหลังกันบ้างนะคะในท่า Snake นั่นเองค่ะนอนคว่ำนะคะเด็กๆ ช้าๆค่ะ มืออยู่ที่ข้างซี่โครงแบบนี้นะคะ กดฝ่ามือลงค่ะ หน้าผากวางเสื่อ ขาแนบชิดติดกันนะคะ สิ่งสำคัญเลยของท่า snake ก็คือขาสองข้างนั้นต้องชิดติดกันค่ะ หนีบกันค่ะ งูตัวเล็ก ยกศีรษะขึ้นอกลอย แขนยังคงงอเหมือนเดิมนะคะ สายตามองตรง ค้างไว้ หนีบขาเยอะๆค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้าค่ะ จากนั้นงูตัวใหญ่ แขนเริ่มเหยียดตึง ท้องเริ่มลอยนะคะ ขายังคงหนีบกันเช่นเคยนะคะ สายตามองบน นับหนึ่ง สอง สาม สี่ และห้าค่ะ คลายท่า งอแขนลงช้าๆ วางท้อง วางหน้าอกลง หน้าผากวางเสื่อค่ะ ท่านี้เรียกว่าท่า snake หรือว่าท่างูนั่นเองนะคะ ต่อไปเดี๋ยวครูแตงจะพาเด็กๆไปผ่อนคลายกล้ามเนื้อหลังในท่า Happy Baby นะคะ ท่า Happy Baby นั้นเราจะเริ่มจากท่านอนหงายคล้ายๆกับท่าศพค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเด็กๆปฏิบัติไปพร้อมกับครูแตงเลยนะคะ นอนหงายค่ะ ท่า Happy Baby นั้น เราจะบริหารกล้ามเนื้อต้นขานะคะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า ค่อยๆยกขาขึ้นค่ะ จากนั้น งอเข่าลง งอเข่านะคะ กางขาออกค่ะ หายใจเข้า หายใจออก ค่อยๆ เอามือมาประกบที่ฝ่าเท้า จากด้านในแบบนี้นะคะ จากนั้นใช้แรงต้าน ดันเข่าให้ชิดกับ รักแร้ของเราแบบนี้นะคะ กางขาออกค่ะ ขาสองข้างตั้งฉากนะคะ ค้างไว้ ห้าลมหายใจ หนึ่ง สอง ดันเข่าให้ชิดกับรักแร้นะคะ ดันลงอีกค่ะ สาม สี่ และ ห้าค่ะ คลายท่า หายใจเข้า หายใจออก คลายมือค่ะ หายใจเข้า หายใจออก ยกขาขึ้น ตรงๆนะคะ จากนั้นหายใจเข้า หายใจออก ค่อยๆ พับขาลงมา ช้าๆ แบบนี้ จากนั้นค่อยๆ ลดระดับขาค่ะ ท่านี้ เรียกว่าท่า Happy Baby นะคะ แล้วเดี๋ยวต่อไปครูแตงจะพาเด็กๆไปยืดกล้ามเนื้อขากันบ้างในท่าเดียนั่นเองค่ะ ท่าเดียนั้นจะเริ่มเหมือนท่าแซนด์วิชนะคะ ขาสองข้างแนบชิดติดกันค่ะ ท่านี้เดี๋ยวครูแตงจะพาเด็กๆทำไปด้านข้าง แล้วจากนั้นคุณครูจะให้เด็กๆดูด้านหน้ากันบ้างนะคะ เพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวครูแตงจะทำให้เด็กๆดูด้านข้างก่อนนะคะ ลำตัวตั้งตรงนั่งเป็นรูปตัว แอล หลังตั้งตรงค่ะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้ายกขาขวาขึ้น ช้าๆนะคะ จากนั้นหายใจเข้า หายใจออกยกขาขวาไขว้ที่ขาซ้ายในลักษณะแบบนี้นะคะ ฝ่าเท้าชี้ไปทางด้านหน้า นะคะ ชี้ไปทางด้านหน้า จากนั้น หายใจเข้า หายใจออก ค่อยๆยกแขนซ้ายขึ้น ส่วนแขนขวานั้นเราจะไขว้ไปที่ด้านหลัง ดันลำตัวให้ตั้งตรงค่ะ หายใจเข้า หายใจออก ลดศอกลงมา ไขว้กับขาด้านขวา ส่งแรงต้านกันนะคะ แขนขวา ต้านกลับ กับเข่าด้านขวาค่ะ แขนขวาดันลำตัว ใช้แรงต้านนะคะ แขนซ้ายงัดกับเข่าขวา จากนั้นหายใจเข้า หายใจออก หมุนศีรษะไปในทิศทางเดียวกันกับมือด้านซ้าย จากนั้นหายใจเข้าออกต่อเนื่องปกติค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ในขณะที่เราค้างท่านี้เอาไว้ แขนขวาทำการดันหลังให้ตรงนะคะ ส่วนแขนซ้ายก็งัดกับเข่าด้านขวาออกแรงต้านกันค่ะ จากนั้นคลายท่า หายใจเข้า หายใจออก ยกแขนซ้ายขึ้น จากนั้นบิดลำตัวกลับมาค่ะ ค่อยๆลดมือลงช้าๆ มาที่ข้างสะโพกเหมือนเดิมนะคะ คลายมือขวามาที่ข้างสะโพก ลำตัวตั้งตรง หายใจเข้า หายใจออก เก็บขาขวากลับมา เหยียดตรงเช่นเคยค่ะ จากนั้น ค่อยๆลดขาลงค่ะ ครูแตงทำให้เด็กๆดูด้านข้างแล้ว เด็กๆอาจจะยังไม่เข้าใจนะคะ แล้วเดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆทำด้านหน้าบ้างนะคะ เพื่อความเข้าใจยิ่งขึ้นค่ะ ขาเหยียดตรงไปทางด้านหน้า นั่งเหมือนท่าเริ่มต้นของท่าแซนด์วิชนะคะ เมื่อสักครู่นั้นครูแตงทำขาด้านขวา แต่เดี๋ยวครูแตงจะทำให้เด็กๆดูทางด้านหน้า แต่จะเปลี่ยนขาไปทางด้านซ้ายบ้างนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ลำตัวตั้งตรงนั่งเป็นรูปตัว แอล เหมือนเดิมนะคะ ฝ่าเท้าหงายไปด้านหน้า แขนอยู่ข้างสะโพกค่ะ หายใจเข้า หายใจออก ชันขาซ้ายขึ้นค่ะ หายใจเข้า หายใจออก ยกขาซ้าย ไขว้กับขาด้านขวา เหมือนเดิมนะคะ ปลายเท้าชี้ไปทางด้านหน้า ในลักษณะแบบนี้นะคะ หายใจเข้า หายใจออก ยกแขนขวาขึ้น ตั้งตรง ส่วนมือด้านซ้าย วาดไปทางด้านหลัง ดันหลังให้ตรงค่ะ หายใจเข้า หายใจออก ยกแขนขวามา ไขว้กับขาด้านซ้าย จากนั้น ดันค่ะ ต้านกัน แขนขวาต้านสู้กับขาด้านซ้ายนะคะ จากนั้นบิดศีรษะไปทางด้านข้าง ลำตัวหมุนไปด้านข้างค่ะ เปิดไหล่ด้านซ้ายนะคะ ห้าลมหายใจค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ในขณะที่เราค้างท่านี้เอาไว้ ให้เด็กๆดันลำตัวให้ตั้งตรงนะคะ โดยใช้แรงจากแขนด้านซ้าย ดันลำตัวให้ตั้งตั้งตรงค่ะ คลายท่านะคะ หายใจเข้า หายใจออก ยกแขนขวาขึ้น จากนั้นค่อยๆบิดลำตัวกลับมาช้าๆค่ะ คลายแขนซ้าย วางมือลง หายใจเข้า หายใจออก ค่อยๆยกขาซ้ายกลับมา จากนั้นหายใจเข้า ค่อยๆ คลายท่านะคะ ช้าๆค่ะ ท่าที่ครูแตงพาเด็กๆทำนี้เรียกว่าท่าเดียนั่นเองนะคะ ท่าเดียนี้เด็กๆสามารถเพิ่มระยะเวลา เพิ่มลมหายใจได้นะคะ เมื่อเราทำการยืดกล้ามเนื้อไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สิ่งสำคัญเลยก่อนที่เราจะจบการฝึกโยคะในแต่ละครั้ง ครูแตงย้ำเสมอว่าการผ่อนคลายกล้ามเนื้อนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยค่ะ การผ่อนคลายกล้ามเนื้อครูแตงก็ยังคงให้เด็กๆผ่อนคลายในท่าศพอีกเช่นเคยนะคะ นอนหงายค่ะ เด็กๆทำไปพร้อมกับครูแตงได้เลยนะคะ นอนหงายค่ะ เปิดปลายเท้า หงายฝ่ามือขึ้นค่ะ จากนั้นค่อยๆหลับตาลงช้าๆ คิดตามลมหายใจต่อเนื่องนะคะ ไม่เกร็งกล้ามเนื้อค่ะ เราจะค้างไว้ที่ท่าศพสักพักนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะคลายท่ากันค่ะ ท่านี้เด็กๆสามารถเพิ่มระยะเวลาได้นะคะ ก่อนจะคลายท่าศพ ตะแคงตัวไปทางด้านใดด้านหนึ่ง จากนั้นค่อยๆดันลำตัวกลับขึ้นมานั่ง นั่งในท่าที่ผ่อนคลายนะคะ หรือจะกลับมานั่งในท่าอาสนะเหมือนตอนเริ่มต้นได้เช่นเคยค่ะ หลังจากที่เราทำการฝึกโยคะในคลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับโยคะคลิปนี้ คุณครูก็ยังคงมีการบ้านอีกเช่นเคยนะคะ ให้เด็กๆถ่ายภาพโยคะ เพียงแค่หนึ่งท่า ที่ตนเองชื่นชอบ ส่งผลงานตามระยะเวลาที่โรงเรียนกำหนดนะคะ สำหรับคลิปหน้า คุณครูจะมีท่าโยคะใดมาฝากเด็กๆนั้น เด็กๆอย่าลืมติดตามนะคะ สำหรับคลิปนี้ครูแตงขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ นามัสเตค่ะเด็กๆ แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย